ก็กะว่าจะเป็นสายฟรียาวๆ แต่สุดท้ายก็อดไม่ไหว จัดไป ห้าพัน FC Point กันนั่นแหละ ห้าพัน FC แหละใช้ไปแล้วครับ มาล่านักเตะ ที โอ ที เอส Bundesliga หรือว่าลีกเยอรมันดูดิครับ ฟอร์เรนเวียดโคตรอยากได้ครับ ขอให้ได้ครับวันนี้ แล้วก็ยังไม่พอนะครับนีโดมาอีกนะครับโห โหแพงคนนี้บอกเลยเหยียบ ห้าร้อย เอ็ม ถ้าได้มาคือรวยมากๆ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดและก็ แต้มแรงครับ พวกนี้ ใส่ให้หมดครับ ใครที่ใส่แต้มแรงไปก่อนก็ถือว่าอดนะครับ อี เอ มาเลียม โอเคครับ ก่อนเราจะไปเปิดแพ็คด้วยด้วยการใช้ FC Point เดี๋ยวเราเปิดแพ็คแต้มแรงกันก่อนครับ ใครที่เปิดไปก่อนก็เสียใจด้วยนะครับ อี เอ ล็อกครับ อี เอ เหลี่ยมนะครับ
โอ้ไอ้เก้าหมาเอ้ย
เดี๋ยวมาเปิดแพ็คนี้กันก่อน แพ็ค เก้าสิบสามหาเก้าสิบเจ็ดใส่แต้มแรง หนึ่งหมื่น แต้ม กดไปครับผม ลุ้นครับ ขอให้ได้ R R เซเว่น ครับ ดูต้องมาครับ สองแสงของเรา หนึ่ง สอง สามครับ จัดไป ฟังเสียง ทีวายฮัลโหล สเปน เอสไพ่วะ โอ้โหทีโม อะไรเนี่ย มึงใคร
คุย
ไม่คุ้มเลยว่ะ แต่มันวอล์กอยู่นะครับ มา แพ็คนี้สองแพ็คนะครับ สองแพ็ค เก้าสิบหาเก้าเจ็ดแพ็คที่สอง ขอสักสองแสง สองแสงนะครับ แพ็คนี้ แสงที่หนึ่ง แสงที่สองกดไปตรงกลาง โอ้ ไม่บอกโอ้ลูบซัน สี่ล้าน โอ้โหเชื่อเลยนี่แพ็คที่สอง เกลือจังวะ หนึ่งแสง สามแสงนะครับ รอบนี้สองแสง มันเกลือจังวะสี่เก้าเจ็ดหน่อยดี ไม่โวกเลย
ดูปากผมนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรามาที่ FC Point ของเรา เดี๋ยวก่อนจะไป FC Point เดี๋ยวเราไซส์เพจก่อนมา แพ็คนี้มา เก้าสองหาเก้า เก้าเก้า จัดไปครับ เก้าสองหาเก้าเก้า ขอไม่เกลือครับ กว่าจะสะสมมาได้นะเพชรนี้ ขอสองแสงแทงเสมอ แสงที่หนึ่ง สอง สามไป ขายได้นะครับแพ็คนี้ เยอรมัน ซี เอ เอ็ม โอ้ดอทมูลู
อะไร ตบทำไม
มาโกลอยโอ้ยก็รู้อยู่ว่าผมชอบแต่ว่าไม่อยากได้ ไม่เป็นเวียดมาไม่เป็นโฟเรนเวียดวะโอ้โห โอ้โหทำไมโอ้
He hey sport.
Bro โอ้หมดกันหมดกัน มาครับเดี๋ยวตอนนี้มันจะเข้าเนื้อเข้าหนังของเราแล้วนะครับ หนึ่งพัน เอฟ ซี point เก้าสองหาเก้าเก้าจัดไป โอ้ กดไกลๆครับ กดไป อี เอ ไม่รู้ ไม่ล็อกเลยแน่นอน ขอมาดิ อิตาลีบาโลเตลลี่แน่นอนบาโลเตลลี่บาโลเตลลี่ครับไม่ต้องลุ้นครับอิตาลีมีตัวเดียวโอ้ยเป็นไง บาโลเตลลี่ ชื่ออะไรนี่ ยี่สิบเก้า เอ็ม เฮ้ยขายได้ขายได้บาโลโอ้ ปาดเหงื่อตอนนี้ เปิดได้แค่สองแพ็คนะครับตอนนี้ โอ้ โอ้ โหดแท้วะลีดโหดจังวะ มาครับแพ็คนี้พันห้า เอฟ ซี point สามแสงนะครับขอสักสามแสง สามแสง โลโดอุดต้องมาโดอุดมาโดอุดมาครับ โดอุดมาครับโดอุดมาโดอุดต้องมา แพ็ค limited ที โอ ที เอส Pro หนึ่งแสงเฮ้ยเอาตัวดีๆสักร้อย เอ็ม ได้ไหมครับพามืออะไรเมียว สองแสง แสงที่สามครับ ปิดตาครับฟังเสียง เอาเชี่ย ฮัลโหล ชิโมโมบอกพันห้า โอ้โห โอ้ หมดกันชีวิต เก้าหกมันขายไม่ได้ครับไม่คุ้มครับผมว่ามีค่อยเอกเท่าไหร่ห้าร้อยดีกว่าครับมาห้าร้อยดีกว่า มาสี่แพ็คห้าร้อย มาแน่นอนครับมันมาครับ กดเข้าไปตรงกลางไม่ต้องบอกมาเลยจานชิโมไม่บอกอีกแล้ว
บ้าหรือเปล่า
เฮ้ยสี่แพ็คมันต้องบอกอะสักบอกสัก สองแสงครับแพงเสมอสองแสงเขาบอกว่าแพงเสมอ หนึ่งแสง แสงที่สองครับ เฮ้ย เอาวะ โอ้ยเยอรมันมีหลายตัวไอทีเอ็มเลเวอร์เฮ้ย โอ้ยมูเซียล่ามึงมันเป็นเลเวอร์วะจ๋าโอ้ย เนาะ มันเป็นเลเวอร์มันเป็นบาเยิร์นทำไมวะ โอ้ย จะมา สี่สิบเอ็ด เอ็ม
มึงจะบ้าหรือไง
คุ้มคุ้มแพ็คนี้คุ้มแพ็คนี้คุ้มใครที่จะสุ่มแนะนำให้สุ่มเลยสองแพ็คครับเหลือสองแพ็คเท่านั้นครับ ห้าร้อย FC point ของเรา สองแสง หนึ่งแสง แสงที่สอง โอ้ไม่พอ ขอโด ขอฟอเรนเวียสพอครับแค่นี้พอครับ พอครับผมอยากได้แค่นี้ครับไม่ขอเยอะครับผมอยากได้แค่นี้จริงๆครับจริงๆผมอยากได้แค่นี้จริงๆผมขอได้ไหมครับ อี เอ ขอได้ไหมครับมาครับ สองสองแสงเหมือนเดิมแพงเสมอ หนึ่งแสง โอ้
หมด ความหวังนั่งน้ำตา
เหลือเถอะอย่าหาไปสุ่มแพ็คห้าร้อยบล็อกจะแพ็คเดียวโอ้โหจะบ้าตาย โอ้โห อะไรวะเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย โอ้ หมดกันเลยสองร้อย อะไรวะเฮ้ยยังมีต่อครับเดี๋ยวมีต่อครับแป๊บหนึ่งครับ ทำไมไม่เปิดนี้ก่อนวะล้างเกลือดิ เปิดนี้ก่อนดีโอ้โหว่าหลังเปิดนี้ก่อนล้างเกลือออกไปใครก็ได้บล็อกมาเอามามา ยู ซี เอล มึงใครก็ได้ขายไม่ได้มึงใครก็ได้ แอล บี ใคร บาเยิร์นเกเรโล เรียบร้อยครับผมเก้าเอ็ดสัตว์เพชรมาสามพันโอเค
Twelve seconds later.
ต่อครับต่อครับสี่พันเพชรแดงของเรา เดี๋ยวขอใช้สี่พันเพชรแดง โอ้ สักร้อยแสงไหม บ้าเปล่าเนี่ย สุดท้ายไม่ต้องลีลาฟังเสียงครับ สุดท้ายของเราเอานี้ไหม สุดท้ายเก้าสี่หาเก้าเก้าเอาไหม สุดท้ายขายไม่ได้นะครับตัวนี้ขายไม่ได้ครับมือเปิดยูสตรีมเกลือได้ว่าอาจารย์บอกเปิดตอนซูมเปิดจิ้มชิปอันดีใช่ปะ เลยไปเลยฟีฟ่าบอกหวานเจี๊ยบ โอเคครับแพ็คนี้นะครับ มา เก้าสี่หาเก้าเก้าลุ้นฮาแลนด์ครับผม สองแสงเหมือนเดิมครับ มีสองแพ็คนะครับแพ็คนี้มีสองแพ็คนะครับ เปิดกันก่อนแพ็คแรกไม่น่าจะวอล์กหรอกไม่น่าจะวอล์กโอเคครับได้เงินมาแสน เอ็ม นี่ครับ มาครับสองแสงครับ หนึ่งแสง อย่าได้เก้าสี่เลยตรง rate ไม่เอานะตรง rate ไม่เอานะ กดเข้าไปที่ ที โอ ที เอส ฟอรินเวียสให้หน่อยดิ สเปนใครวะ ซี เอ็ม โรดี้หรือเปล่า โอ้โรดี้บ้าอะไร โอ้ ดีเหรอครับนี่ดูดิดี ดีจริง เยี่ยมครับ เยี่ยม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 มากครับแพ็กนี้เยี่ยมมากครับ โอ้โหมิเกลเมริโนเดี๋ยวมาต่อกันที่แลกเปลี่ยนกันครับ ทุกคนต่อกันที่แลกเปลี่ยนกันดูก่อนครับฟอเรนเวียนมาให้กูหน่อยดิ แลกเปลี่ยน ที โอ ที เอส คูณสอง สองใบนะครับ ไม่ต้องลีลาดิมาดิ บอกทุกดอก อี เอ มึงอย่าคุ้มเกินเอาคุ้มนี่เยอรมันอีกแล้วไม่เชื่อเลยเยอรมัน ซี บี โจนาธานทาเอาไม่ใช่ โอ้สตุตการ์ดโอ้ แอนโทนโอ้ยอะไรมากับมึงนี่ ลูกศิษย์แอนโทนีวะมิลินโกวิชซาบิดโอ้โอ้ยชื่ออะไรดิโอเคมา ดูดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวไปคลิกตัวที่ขายได้ มา แพ็คนี้จะเป็นแพ็คปิดคลิปนะครับ ใครที่อยู่อยู่ อยากไปสุ่มก็ดูที่ rate ในคลิปนี้แล้วครับ แพ็คนี้จะเป็นตัวการันตีว่าเราจะได้ฮาแลนด์วิเอล่า โดมาในสามตัวจัดไปครับ
เหมือนมึงเหวออะ
สามแสงอ้ายมาสามคนแพ็คนี้แตกแน่นอนวิเอล่าดูผมไว้วิเอล่าพวกโดพวกฮาแลนด์อะไรออกแน่นอนในแพ็คนี้ สามแสงนะครับที่มาสามคนสุดท้ายหนึ่งแสง สองแสง แพ็คสุดท้ายครับ โอ้โดแน่นอนภาพโดมา เชียโอ้โห ซาวิซิมอนกับโกเลสกา เยี่ยมครับโอเคปิดคลิปไว้เท่านี้ครับฝากทุกคนอย่าลืมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ให้คุณเกลือแบบนี้นะครับผมจะไม่สุ่มอีกแล้วครับ สุ่มใน stream ผมว่ามันเกลือมากๆเลยไปสุ่มในคลิปผมยังไม่เกลือเลยใครจะไปสุ่มก็ไปสุ่มเลยนะครับแต่รอบต่อไปผมขอครับไม่สุ่มเลยครับใน stream นี่